อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วง Rammadan Talk วันนี้ดิฉันซีนัทมหมัดนะคะ วันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรา คุณดาราขัตติยะอารี ขอต้อนรับนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
คุณดารานะคะ เป็นประธานมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมนะคะ ขอเชิญแนะนำตัวแล้วก็เล่าให้พวกเราฟังถึงตำแหน่งหน้าที่ขอบเขตในการทำงานในมูลนิธิให้ฟังหน่อยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันฮัจญะดาราขัตติยะอารี ประธานมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิม เรามีการจดทะเบียนเป็นมูลนิธิมาประมาณ 25 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ งานที่เราทำเนี่ยวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเนี่ย ก็คือ ช่วยเหลือเด็กกำพร้าผู้ยากไร้ด้อยโอกาสให้การศึกษาตั้งแต่ชั้นประถม 1 จนจบมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ให้เป็นทุนต่อเนื่องให้โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนา และ อันที่สองก็คือ ช่วยเหลือ ครูสอนศาสนาศีลธรรมอิสลาม นะคะ เพราะว่าเรามองเล็งเห็นกันว่าครูสอนศาสนาศีลธรรมอิสลามเนี่ยสำคัญมากต่อพวกมุสลิมเรานะคะ แล้วเขาก็ทำงานอันเนี้ยโดยเป็นฟีซาบิลิลละ เขาไม่ได้ค่อยได้รับการตอบแทนมากมาย ซึ่งไม่พอที่เขาจะ หาเลี้ยงชีพในครอบครัวของเขานะคะ ทางคณะกรรมการก็เลยบอกว่าควรจะต้อง ให้ทุนครูสอนศาสนาศีลธรรมอิสลาม เพราะฉะนั้นเราก็เล็งเห็นเป็นความสำคัญมาก ก็ให้ทุนครูสอนศาสนาศีลธรรมอิสลาม ประมาณ 80 มัสยิด เราให้ทุกปีค่ะให้ทุนทุกปี แล้วก็มีของให้ด้วย มีสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเราก็ให้ด้วย ในวันที่เรามอบทุนให้ เด็กกำพร้าและครูสอนศาสนา นะคะ และเราก็ยังได้ทำหน้าที่ ช่วย หาทุน สร้างมัสยิด แล้วก็ซ่อมแซมมัสยิดนะคะ และโรงเรียนสอนศาสนานะคะ แล้วก็ยังหาทุนช่วย ภัยพิบัติต่างๆ เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แผ่นดินไหวเนี่ยมักจะเกิดที่ต่างประเทศ คือทางมูลนิธิ
งานต่างประเทศทางมูลนิธิก็ช่วยเหลือ
งานต่างประเทศด้วยช่วยค่ะ มูลนิธิก็ช่วยผ่านสถานทูตนะคะ ซึ่งเราได้ช่วยมาหลายประเทศแล้ว และยัง น้ำท่วมภัยพิบัติในกรุงเทพในประเทศไทยในจังหวัดต่างๆ เราก็ ไปด้วยคณะกรรมการเองบ้าง แล้วก็โดยมากก็จะถวายเงินให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากเราเนี่ย ขอพูดว่าเรื่องเด็กเรียนหนังสือก่อน เพราะฉะนั้นมูลนิธิก็เลยให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยการศึกษาเพราะเด็กเหล่านี้เขายากจน บางครั้งเขาไม่มีพ่อและแม่ แล้วก็ บางคนก็ มีแต่พ่อแต่พ่อก็ไม่มีทำงานอะไรไม่ได้นะคะลำบากยากจนบางคนมีแต่แม่ก็แล้วแต่เราก็เล็งเห็นว่าอันเนี้ยสำคัญมากต้องช่วยก็ให้ทุนเรียน นะคะเราให้โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนา เด็กเนี่ยถ้าเรียนมีการศึกษาที่ดีเขาก็จะต่อไปเขาเรียนจบเขาก็ได้ไปทำงาน ได้เงินเดือนได้ช่วยเหลือพ่อแม่เขาก็มีอนาคตที่ดีนะคะ
มีเด็กในความดูแลของมูลนิธิประมาณกี่คนได้คะ
เวลาเนี่ยมี125ทุน ทุกปีนะคะค่ะ
แล้วในส่วนของด้านของครูสอนศาสนาล่ะคะ
ทุนครูสอนศาสนาเรามีประมาณ80มัสยิด
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือภัยพิบัติอุทกภัยต่างๆเนี่ยทางมูลนิธิมีการระดมทุนอย่างไรบ้างคะ
เราก็ มูลนิธิเนี่ยนะคะปีหนึ่งเนี่ยเราจะจัดงาน2ครั้ง ครั้งที่1เราก็จะจัดที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย โดยการขายโต๊ะจีน
ให้คนที่แบบมาทาน
นะคะประมาณ 1,000 คน100 โต๊ะที่เราทำมาตลอดนะคะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดให้งานของมูลนิธิสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะแล้วก็อีกครั้งที่2เราจะจัดเป็นแบบว่าเป็นกาล่าดินเนอร์ เราตั้งชื่อว่า ราตรี1,001ทิวา นะคะเรา
ที่มีการเดินแบบอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
มีค่ะเราก็จะเดินแบบในชุดมุสลิมมะ แล้วบางครั้งก็มีสถานทูตต่างๆให้ยืมชุดมาเดินแบบของแต่ละประเทศของมุสลิมเรา แล้วก็จะมี การแสดงละคร ของกรมศิลปากรจะมาจัดให้เรา นะคะ ก็เป็นงานที่แบบ หลายๆคนอยากจะมาแล้วก็มาแล้วแต่งตัวกันสวย
งานที่ทุกคนรอคอยแห่งปี
สวยๆมากันค่ะก็อัลฮัมดุลิลละห์ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
ท้ายนี้อยากให้คุณดาราฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ดิฉันก็อยากจะขอ วิงวอนว่าถ้าท่านได้ชมรายการนี้อยากจะขอว่าให้ท่านเนี่ย ช่วยบริจาคให้กับมูลนิธินะคะเพราะว่าเด็กเหล่านี้น่าสงสารและครูสอนศาสนาก็น่าสงสารเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยพวกมุสลิมเราเนี่ย จะ ให้ลูกเนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษ จ่ายแพงๆแต่เวลาเรียนกุรอานเนี่ย ให้กันคนละนิดคนละหน่อยก็อยากจะขอให้ทุกๆท่านช่วยนะคะช่วยพวกครูเหล่านี้นะคะเพราะว่า เขามาสอนเรื่องศาสนาให้เด็กของเราช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณดาราขัตติยะอารีมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะเล่าให้เราฟังถึง การดำเนินงานของมูลนิธิที่ช่วยเหลือทั้งเด็กกำพร้าเด็กยากไร้แล้วก็ครูสอนศาสนานะคะก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับช่วง Ramadan Talk ในวันนี้นะคะพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์